あら、こんにちは。
飛ぶがごとく暗きに紛れと夜風に乱れる徳ぶすも千代ばよこせと紫電まといてんで思ううなり。
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง sleep cat ของลุงเองนะครับ วันนี้ลุงก็จะพามาดู quest ที่ สี่ทับห้า ของ quest ของ quest หมู่บ้านสี่ดาวนะครับ ตัวที่สี่ของเรานะครับ ลุงจะพามาล่าตัวที่ชื่อว่า Tobi-kadachi ถูกหรือเปล่าไม่รู้ อังกฤษห้าดาวนะครับ เป็น monster อ่าธาตุสายฟ้านะครับ เหมือนกับตัว นี่จะบอกว่าเป็นตัวอะไรดีอะ อืมเป็นตัว มันนึกไม่ออกนะว่ามันตัวอะไรอ่ะ เออมันคล้ายๆกับจะเป็นพังพรยักษ์หรือว่าจะเป็นตัว หมาก็ก็ไม่เชิงนะ แต่เป็นโจมตีธาตุสายฟ้า นะครับมันดูเลยว่า จะมีความเอ่อ ดุดันโหดร้ายขนาดไหนนะครับ ถ้าจบ quest นี้แล้วเราก็จะไปพิชิต quest ห้าดาวกันกับแมกนาโมโนของเรานะครับวันนี้อาวุธก็ยังเป็นอาวุธ อันเดิมของลุงอยู่นะครับ เป็นอาวุธเฮ้ยเป็นอาวุธของ อ่า ตัวอะไรอีกอะไอ้บอสน้ำแข็ง ไอ้ ไอ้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 วู้จำไม่ได้นะครับ เออตามนั้นแหละ ก็ชุดก็ยังเป็นชุดเดิมอาวุธแบบเดิมนะครับ แล้วก็น้องหมาน้องแมวเป็นตัวเดิมนะครับ อยู่ไหนมันอยู่ไหนนี่ไง Tobi-kadachi เสียงดังนะครับเสียงดังนะครับคำรามก็ยังต้องเอาใช้มืออุดหูอยู่นะครับ ถ้าไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับ การโจมตีส่วนใหญ่จะใช้หางเป็นหลักนะครับ จุดอ่อนน่าจะอยู่ที่หางของมันนะครับ แล้วก็ส่วนหัวครับ จะสามารถชาร์จไฟฟ้านะครับโจมตีได้นี่ไงเปรี้ยงก็ให้นะครับ ถ้าโดนไปก็ยังถือว่าจุกนะฮะ แล้วก็ทำให้เราติดสถานะ ไฟฟ้าทำให้เราติดสตันได้ง่ายนะครับ เฮ้ยมันเหมือนบางสินะเฮ้ยใช่ใช่ใช่มันบินมันร่อนได้เหมือนบางนะครับเออใช่นะครับตัวมันจะโมโหแล้วจะชาร์จไฟฟ้าขึ้นที่ตัวนะฮะจะทำให้ เราเนี่ยติดสถานะไฟฟ้าได้นะครับ แต่ถ้าเรามี skill กัน สถานะไฟฟ้าถึงเลเวลเอ่อยี่สิบนะครับเราก็ ไม่ใช่เลเวลยี่สิบสิเออค่าของสถานะถึงยี่สิบครับจากได้จากชุด เราก็จะไม่มีโอกาสติดสถานะไฟฟ้านะครับอือหือตั้งท่าเคาน์เตอร์แต่ว่าวนะครับ มา แมลง buff สีแดงตรงนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะครับ โอ้ยเอาละครับติดสถานะไฟฟ้าแล้วครับ เอาร่วงครับร่วง รุมครับรุมรุมรุม กินยาโชว์บ้าไปแล้ว เนี่ย ตอนนี้ skill ดาบยาวของลุงก็ถือว่าดีขึ้นจากตอนที่ลุงเริ่มต้นเล่นแรกๆนะครับ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่พลิ้วเท่าไหร่นะครับ อ้าวขี่ไปเลยนะครับ ชนหนึ่ง ชนสอง น่าจะได้อีกสักที เน้นครับถ้าไม่เน้นหางก็ต้องหัวนะครับตัวนี้ เนี่ย เนี่ย รัวเข้าไปรัวเข้าไปจะมาเปี้ยง เอาละครับ ตอนนี้ยังถือว่ากับดักยังอยู่ใน ช่วงที่ติดกับดักเราเราก็สามารถรับอาวุธนะครับ ได้นะครับ ยังมีเวลาครับ แต่ถ้าอาวุธเรายังคมเขียวอยู่คิดว่ายังใช้ได้อยู่ก็ ไม่เป็นไรครับ ลุยเข้าไป ปุ๊บ เปรี้ยงครับอือหือนะครับจังหวะนี้เคาน์เตอร์แบบฟุกๆนะครับ โอ้โหเกือบไปแล้วครับ รุมครับรุมน้องหมาน้องแมว เราสามมันหนึ่งตัวจะไปกลัวอะไรวะเฮ้ย รับคอมโบรัวๆนะครับ
逃がすかっての。よみがえれ切れ味。
ขอรับอาวุธสักนิดนึง ไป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  มามาแม่สาวน้อย ไม่ฆ่าเชื้อซะดีๆครับ ตอนนี้สถานะมันก็ ไม่ได้ชาร์จพลังแล้วนะครับ ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหแล้ว การโจมตีมันก็จะ เบา ลงนะครับ นี่พุ่งหรือจ้าพุ่งหรือจ้า เนี่ย เอาสิ เอาสิ ชุบโอ้โห กดไม่ติด หางแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ โอ้โห การใช้ดาบยาวนี่คือถ้าเกิดว่าเรากะจังหวะพลาดในการทำคอมโบก็คือแบบ พลาดไปยาวๆเลยนะครับซึ่งเราต้องศึกษา skill ของ monster ครับดูลักษณะการออก skill ให้ ชินตานะครับ มันจะง่ายต่อการเล่น อาจจะต้องนอนแมวหลายๆรอบหน่อย <laughs> เอาละครับขึ้นสัญลักษณ์ละไก่ท้ายแล้วสินะ จิ้มไปรัวๆเอา เป็นไงล่ะเคาน์เตอร์ซะเต็มเต็ม จัดรัวๆสวยๆย่อมาวุบโอ้ย นี่ขนาดเควสหมู่บ้านนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกัน ชวบโมโห ตบหลบได้สวนฟันต่อโอ้โห ขายได้แล้วมั้ง หวดเข้าไปหวดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ quest monster Tobi-kadachi quest สี่ดาวนะครับ quest ที่สี่เราก่อนที่เราจะเลื่อนขั้น เป็น quest ห้าดาวที่จะไปเจอกับแมกนาโมโลนะครับ quest หน้า มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ quest เดี๋ยวลุงดูก่อนว่าลุงจะทำ quest แมกนาโมโลเลยหรือว่าจะเป็น quest เอ่อตัวอื่นก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
今回はここまで。